ไปเบิ่งโครงการที่สวพบประชาชนขับรับฟังแนวทางการพัฒนาลุ่มน้ำชีน้ำท่วมและน้ำแล้งครับคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหาแนวทางในการพัฒนาลุ่มน้ำชีเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งครับ ที่ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่หกอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนเพิ่นเดินทางมารับฟังข้อเสนอแนะจากประชาชนและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจังหวัดมหาสารคามจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเกี่ยวกับสาเหตุปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มน้ำชีโดยเฉพาะในช่วงฤดูน้ำหลากในน้องกิก
ค่ะ
น้ำก็สิไหลเป็นพิเศษครับ
ค่ะ
บางช่วงนี้ไหลล้นตลิ่งเฮ็ดให้สภาพลำน้ำบางช่วงถูกกัดเซาะตลิ่งกับพัง
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นการเฮ็ดให้ตลิ่งนี่ตื้นเขินขณะเดียวกันครับปัญหาน้ำแล้งในเขตลุ่มน้ำชีนี่เกิดจากการเก็บกักน้ำที่มีอยู่นี่มีปริมาณหน่อยบ่เพียงพอกับพื้นที่กะ
ค่ะ
ประสบปัญหาน้ำแล้ง
ค่ะ ซึ่งพลโทจเรศักดิ์อานุภาพนะคะ สมาชิกวุฒิสภาค่ะ ก็ได้บอก ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
ได้ลงพื้นที่ทั้งสี่จังหวัดแล้วค่ะ
ติดตามการแก้ไขปัญหาจากหลายหน่วยงานครับหลายภาคส่วนก็เป็นการเฮ็ดงานชลประทานและในส่วนของโยธาธิการและผังเมืองครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับมีการเฮ็ดผนังกั้นน้ำและก็ขณะนี้ครับได้มีการประกาศพระราชกิจกฤษฎีกาและการบริหารในพื้นที่แบบบูรณาการครับซึ่งผู้ว่าราชการทั้งสี่จังหวัดนี้ก็เป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้ครับโดยทุกส่วนทางภาครัฐก็ตั้งได้มุ่งหาแนวทางแก้ไขปัญหาเพื่อชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องครับไปฟังเสียงท่านสมาชิกวุฒิสภาครับ
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับวันนี้สมาชิกวุฒิสภาตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนได้มาลงพื้นที่ที่จังหวัดขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งนะจากช่วงเวลาที่ผ่านมาคณะได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด และกาฬสินธุ์แล้วทั้งสี่จังหวัดก็ติดตามการแก้ปัญหาในห้วงที่น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมในพื้นที่บริเวณนี้ทั้งสี่จังหวัดนะครับก็หลังจากที่เราลงพื้นที่เราเราได้พบเห็นในห้วงน้ำท่วมแล้วพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนแล้วก็หลายส่วนงานก็ได้ชี้แจงในเรื่องของแนวทางการบรรเทาทุกข์การแก้ปัญหาในระยะ